ครับ สวัสดีครับ วันนี้มีมือถือนะครับ อาการชาร์จไม่เข้านะครับ จะเห็นได้ว่าเนี่ยสภาพ รูชาร์จนะครับ มีความสกปรกเยอะนะครับ นี่ก็จะทำความสะอาดออกนะครับ อ่ะ มาทางร้านเนี่ยทางร้านก็จะไม่เปลี่ยนอะไรให้เลยนะครับ ก็จะเช็คดูความสะอาดก่อนนะครับ ถ้า มันมีความสะอาดมากเนี่ย ก็จะให้ลูกค้าเนี่ย ทำความสะอาดก่อนนะครับ ก็จะยังไม่ทำการเปลี่ยนนะครับ เพื่อลดค่าใช้จ่ายของลูกค้านะครับ ลูกค้าก็ จะ
ตัวนี้เป็นได้ทั้งสองอย่างนะครับคือซอฟต์แวร์ตัวเม็ด
จ่ายแค่ค่าทำความสะอาดนะครับนะ
อี เอ็มพี เม็ดเก็บความจำในตัวเครื่อง
โอเค
เพราะว่าตัวนี้เป็นบ่อย เดี๋ยวต้องดูก่อนว่าผมล้าง format ทิ้งแล้วเนี่ยกลับมาได้ไหมถ้ากลับมาได้ไหมก็ใช้
อ่ะ ตอนนี้ทางร้านก็ทำความสะอาดนะครับ เมื่อทำความสะอาดเสร็จเนี่ยในด้านตู้ชาร์จอะทางร้านก็จะบริการแถมนะครับ ก็คือทำความสะอาด ตรงช่องรูหูฟังนี้ให้ด้วยนะครับนะเห็นไหม อ่ะโอเคนะครับ ก็ใส่สะอาดนะครับ แล้วก็ตรงตูดลำโพงเนี่ยก็ทำความสะอาดให้หมดนะครับ